สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอล ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของตำนานลูกหนัง จากทุกยุคทุกสมัยค่ะ และวันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปพบกับชายผู้ที่ได้รับการยกย่อง ว่าเป็นศิลปินแห่งวงการฟุตบอล ผู้ที่เปลี่ยนสนามหญ้าให้กลายเป็นเวทีแห่งศิลปะ เขาคือ Zinedine Zidane หรือที่แฟนบอลทั่วโลกเรียกกันว่า Zizou ซีดาน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เมืองมาแซทางตอนใต้ ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ในครอบครัว ผู้อพยพชาวแอลจีเรีย ซึ่งเติบโตขึ้นมาท่ามกลางย่านชุมชน ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ชื่อว่าลาคาสเตเล ที่นั่นเอง เด็กชายซีดานเริ่มเตะบอลครั้งแรก บนลานคอนกรีต แคบๆระหว่างอาคาร เขาใช้ลูกฟุตบอลเป็นเพื่อน และใช้ทุกวันฝึกฝนฝีเท้าอย่างไม่ย่อท้อ พ่อของเขาสเมอิลซีดานทำงานกะกลางคืน เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย แม่ของเขาเป็นแม่บ้านพวกเขาสอน ลูกชายคนเล็กที่สุดในบ้านว่า จงเป็นคนสุภาพอดทน และให้ฟุตบอลพาเจ้าออกจากที่นี่ไป ด้วยหัวใจนักสู้ซีดาน เริ่มต้นจากทีมเยาวชนเล็กๆ อย่าง ยู เอส Saint Henry ก่อนจะย้ายไป เอส โอ Septims Les Valons และในวัยเพียง สิบสี่ ปี เขาก็ถูกแมวมองจากสโมสร เอ เอส คาน ค้นพบตั้งแต่นั้นมา เส้นทางของเด็กชายจากมาแซก็เริ่มต้นขึ้น เส้นทางที่จะพาเขาไปสู่การเป็นตำนานลูกหนังโลก เมื่อเราทิ้งท้าย ผาดก่อนเด็กชาย จากมาแซชื่อ Zinedine Zidane กำลังจะเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขา และที่สโมสร เอ เอส คานทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจริงๆค่ะ ซีดานย้ายมาอยู่ที่นี่ในวัยเพียง สิบสี่ ปี ต้องห่างครอบครัวต้องปรับตัวกับชีวิตใหม่ แต่โค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่คานเห็นอะไรบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ พวกเขาบอกว่าเขามีเท้าที่พูดได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซีดานได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นค่ะ และเพียงไม่นาน ต่อมาเขาก็ยิงประตูแรกให้สโมสรได้สำเร็จ จนประธานสโมสรถึงกับมอบ รถยนต์หนึ่งคันให้เป็นรางวัล แม้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ทุกคนเริ่มเห็นประกายของอัจฉริยะในตัวเด็กคนนี้แล้ว เขามีการสัมผัสบอลที่นุ่มนวล มองเห็นเกมก่อนคนอื่นเสมอ และที่สำคัญ เขาเล่นฟุตบอลด้วยความสง่างามที่หาได้ยากในยุคนั้น จากคานส์ ซีดาน ย้ายไปยังสโมสรบอกโดส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่นั่นเขาได้พัฒนาฝีเท้าอย่างก้าวกระโดด จับคู่กับเพื่อนร่วมทีมอย่าง คริสตอฟ ดูการี และวิกเซนเต้ ลิซาราซู ซึ่งต่อมากลายเป็นสามประสานในทีมชาติฝรั่งเศส ชุดคว้าแชมป์โลก ที่บอกโดซีเดน เริ่มแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเพลย์เมคเกอร์ตัวจริง เขาไม่เพียงแค่ทำประตู แต่สร้างจังหวะให้ทีมทั้งเกม ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เขาพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ยูเอฟ่าคัพ และได้รับรางวัลลีกหนึ่ง Player of the Year หลังจากนั้น สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป เริ่มให้ความสนใจและชื่อของ Zinedine Zidane นกเริ่มถูกพูดถึงในฐานะเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลฝรั่งเศส จากเด็กหนุ่มแห่งบอกโดส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คือปีที่โลกฟุตบอลกำลังจะรู้จักชื่อ Zinedine Zidane อย่างแท้จริงค่ะ หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฝรั่งเศส ซีเดน ตัดสินใจย้ายไปยังสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลียูเวนตุส หรือที่แฟนบอลเรียกกันว่ายูเว่ทีมแห่งเมืองตูริน ทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่เซเรียอาโลกฟุตบอลก็ได้เห็น playmaker ที่ไม่เหมือนใคร เขาไม่ได้เล่นด้วยความเร็ว แต่เขาควบคุมเกม ด้วยสมองด้วยจังหวะ และด้วยสัมผัสบอลที่เหนือชั้น ในปีแรกกับยูเวนตุส ซีดาน พาทีม คว้าแชมป์ซีรีเอและอินเตอร์คอนติเนนทัลคัพทันที เขากลายเป็นหัวใจของแดนกลาง ร่วมกับเดลเปียโรและเอ็ดการ์เดวิดส์เพื่อนร่วมทีมต่างพูดเหมือนกันว่า เขาไม่ต้องวิ่งมาก แต่เขาควบคุมทุกอย่างด้วยลูกบอล และแฟนบอลอิตาเลียนก็หลงรักเขาอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่สง่างาม แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยพลังและความเด็ดขาด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นคือช่วงเวลาที่ซีดานพีคที่สุดในอาชีพ เขาคว้าบายอนดอร์และ FIFA World Player of the Year กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในขณะนั้น แม้ยูเวนตุสจะพลาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง ปีซ้อน แต่โลกฟุตบอลก็รู้แล้วว่าซีเดนคือศิลปินผู้ควบคุมเกมด้วยปลายเท้า เขาไม่ใช่เพียงนักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อน แต่ยังเป็นคนที่ทำให้ทุกคนในทีมเล่นดีขึ้น เพียงเพราะมีเขาอยู่ในสนาม และเมื่อเขาพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ ยูเวนตุสกลายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ ในปี สองพันหนึ่ง เรอัลมาดริดประกาศคว้าตัวเขาด้วยค่าตัวสถิติโลก ในขณะนั้นกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร มันคือการเริ่มต้นของยุค กาแล็กติโกส ปี สองพันหนึ่ง โลกฟุตบอลต้องตะลึงเมื่อเรอัลมาดริดทุ่มเงินค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์ ตอนนั้นกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร เพื่อคว้าตัว Zinedine Zidane มาจากยูเวนตุส มันคือจุดเริ่มต้นของยุคที่ถูกเรียกว่ากาแล็กติโกส ยุคที่รวมซูเปอร์สตาร์ของโลกเอาไว้ในทีมเดียว และในหมู่ดวงดาวทั้งหมด ซีดานคือแสงที่สว่างที่สุด ตั้งแต่เกมแรกเขาแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างสัมผัสบอลของเขา เหมือนเวทมนต์ทุกการจ่ายทุกจังหวะพลิกบอล เต็มไปด้วยความแม่นยำและศิลปะ แต่แล้ววันที่เขาจะถูกจารึกตลอดกาลก็มาถึงค่ะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันสอง รอบชิงชนะเลิศ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เรอัลมาดริด พบกับไบเออร์ เลเวอร์คูเซน นาทีที่ สี่สิบห้า ลูกเปิดจากฝั่งซ้ายของโรเบโต คาร์ลอส พุ่งโค้งเข้ากลางกรอบเขตโทษ ซีเดน ก้าวถอยหลัง ครึ่งก้าวเงย หน้ามองบอล และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาหมุนตัววอลเล่ ด้วยเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัด บอลพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ก่อนจะเสียบสามเหลี่ยมเสาอย่างงดงามราวภาพฝัน เสียงพากย์ในสนามดังขึ้นพร้อมกันทั่วโลก Z I D A N E Magnifique What a goal มันคือประตูที่เปลี่ยนชีวิตของเขา และกลายเป็นหนึ่งในลูกยิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเรอัลมาดริดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ เก้า และซีดาน ก็กลายเป็นฮีโร่ของแฟนบอลทั่วโลกในค่ำคืนนั้น ปีต่อมาเขานำทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้อีก พร้อมรางวัล FIFA World Player of the Year เป็นสมัยที่ สาม แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารางวัลหรือถ้วยรางวัลคือ ความงดงามที่เขาสร้างขึ้นในสนาม เพราะสำหรับซีเดนฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือศิลปะที่เขาวาดด้วยปลายเท้า หลังจากพิสูจน์ตัวเองในระดับสโมสร Zinedine Zidane ก็กำลังจะก้าวขึ้นไป อีกขั้นสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา การนำพาประเทศฝรั่งเศสสู่จุดสูงสุดของโลกฟุตบอลค่ะ ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฝรั่งเศส เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกทีมเต็ม ไปด้วยความหวัง แต่ก็มีแรงกดดันมหาศาล และซีดานคือหัวใจของทีมชุดนั้น ในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ Stade de France ฝรั่งเศส ลงสนามพบกับบราซิลทีมแชมป์โลกเก่า ทั้งสนามกว่า แปดหมื่น คนเงียบกริบ ก่อนที่ลูกเตะมุมของจอร์กาเอฟ จะลอยเข้าสู่กรอบเขตโทษ ซีดาน ขยับตัวออกจากผู้เล่นบราซิลกระโดดขึ้นโขกเต็มหัว ส่งบอลพุ่งเข้าประตูเสียงเฮดังสนั่นทั่วปารีส และก่อนจบครึ่งแรกเขาทำได้อีกครั้ง สอง ประตูจากหัวของซีดาน ช่วยให้ฝรั่งเศสนำบราซิล สองศูนย์ ก่อนจะปิดเกมด้วยสกอร์ สามศูนย์ ฝรั่งเศส คว้าแชมป์โลกสมัยแรกในประวัติศาสตร์ และซีดานกลายเป็นฮีโร่ของชาติทันที คืนนั้น ภาพใบหน้าของเขาถูกฉายขึ้นบนอาร์คเดอทรีออมฟพร้อมข้อความ Merci Zizou ขอบคุณ Zizou สำหรับชาวฝรั่งเศส ลูกครึ่ง แอลจีเรียน นั่นไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกมฟุตบอล แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความหวัง และความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศค่ะ แต่ซีดานยังไม่หยุดอยู่ แค่นั้น สอง ปีต่อมา ยูโร สองพัน ฝรั่งเศส กลับมาอีกครั้ง พร้อมเป้าหมายใหม่ ที่จะเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์เวิลด์คัพและยูโรติดต่อกัน และพวกเขาทำได้ซีดาน ยิงฟรีคิกสุดสวย ใส่สเปน ในรอบก่อนรอง ก่อนจะยิงจุดโทษ Golden Goal ปิดเกมเหนือโปรตุเกส ในรอบรองพาฝรั่งเศส เข้าสู่รอบชิง และคว้าแชมป์ได้สำเร็จ เขาได้รับรางวัล Player of the Tournament และสื่อทั่วโลก ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ซีดาน ไม่ได้แค่เล่นฟุตบอลเขาร่ายเวทมนต์ ในช่วงเวลานั้น เขาคือจิตวิญญาณของทีมชาติฝรั่งเศส คือผู้นำที่รวมใจคนทั้งประเทศไว้ด้วยกัน และแม้ในปีต่อๆมา จะมีทั้งความสำเร็จและความผิดหวัง แต่ชื่อของ Zinedine Zidane ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคทองของฟุตบอลฝรั่งเศสไปตลอดกาลค่ะ ฟุตบอลโลกปี สองพันหก คือบทสุดท้ายของ Zinedine Zidane ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพหลังประกาศอำลาทีมชาติไปแล้ว เขากลับมาช่วยฝรั่งเศสอีกครั้ง เมื่อทีมต้องการผู้นำและทุกคนต่างพูดว่า ถ้ามีใครจะพาเรากลับไปสู่จุดสูงสุดได้ คนนั้นคือ Zizou ภายใต้ปลอกแขนกัปตันทีมซีดาน พาฝรั่งเศสฝ่าด่านจากรอบแบ่งกลุ่มอย่างยากลำบาก ก่อนจะระเบิดฟอร์มในรอบน็อกเอาท์ เขายิงประตูและทำแอสซิสต์ในเกมพบสเปน โชว์ฟอร์มระดับโลก อีกครั้ง ในเกมชนะบราซิล หนึ่งศูนย์ และยิงจุดโทษตัดสิน ในเกมกับโปรตุเกส พาฝรั่งเศส เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก อีกครั้ง คืนวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันหก ที่กรุงเบอร์ลินฝรั่งเศสพบกับอิตาลี เพียง เจ็ด นาทีแรก ซีดานก้าวขึ้นมารับหน้าที่ยิงจุดโทษ เขาเลือกยิงแบบพาเนนกาลูกบอลลอยข้ามหัว เจียลุยจิ บุฟฟอง ชนคาน แล้วย้อยลงข้ามเส้นประตูอย่างงดงาม ทั้งโลกอ้าปากค้าง เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าในนัดสุดท้ายของชีวิต เขาจะกล้ายิงแบบนั้นในรอบชิงฟุตบอลโลก แต่ฟุตบอลบางครั้งก็โหดร้ายค่ะ นาทีที่ หนึ่งร้อยสิบ ของช่วงต่อเวลาพิเศษ ซีดานปะทะคารมกับมาโกมาเตรัสซี่กองหลังของอิตาลี และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาหมุนตัวกลับมาใช้หัวโขกเข้าเต็มหน้าอกของคู่แข่ง ทั้งสนามเงียบกริบผู้ตัดสินชูใบแดงขึ้นสูง และ Zinedine Zidane ต้องเดินออกจากสนามในเกมสุดท้ายของชีวิตค้าแข้ง ภาพนั้นกลายเป็นหนึ่งในภาพจำที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับอิตาลีในการดวลจุดโทษ แต่แม้ในความพ่ายแพ้ ซีดานก็ยังได้รับรางวัลโกลเด้นบอลในฐานะนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ เขาออกจากเวทีฟุตบอลในแบบที่ไม่มีใครลืม ทั้งความยิ่งใหญ่ และความยิ่งใหญ่ และความเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะบางทีความงดงามของซีดานไม่ได้อยู่แค่ในจังหวะที่เขาทำให้โลกอ้าปากค้าง แต่ยังอยู่ในความจริงที่ว่าแม้แต่ตำนานก็มีวันที่ล้มลงเช่นกัน และหลังจากวันนั้น เขาแขวนสตั๊ดอย่างสมบูรณ์ แต่เส้นทางของ Zizou ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ หลังจากแขวนสตั๊ดในปี สองพันหก หลายคนคิดว่า เรื่องราวของ Zinedine Zidane คงจบลงแล้ว แต่สำหรับ Zizou ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมที่เขาเล่น มันคือชีวิตที่เขาไม่อาจละทิ้งได้ค่ะ หลังจากใช้เวลาหลายปี ห่างจากแสงไฟ ซีดาน กลับมาที่สโมสรที่เขารักที่สุด Real Madrid ในปี สองพันสิบสาม เขาเริ่มจากบทบาทผู้ช่วยโค้ชให้กับคาร์โล อันเซลอตตี ก่อนจะรับตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมสำรอง เรอัลมาดริดแคสติยาในปี สองพันสิบสี่ และในวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันสิบหก Zinedine Zidane ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ของเรอัลมาดริด หลายคนสงสัยว่าตำนานในสนามจะกลายเป็นโค้ชที่ยิ่งใหญ่ได้ไหม แต่เขาพิสูจน์ทุกคำถามด้วยผลงานและความสงบเยือกเย็นในแบบของเขา ในฤดูกาลแรกซีเดน พามาดริดคว้าแชมเปี้ยนส์ลีก และกลายเป็นเพียงคนที่ เจ็ด ในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ยุโรปได้ทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีม จากนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด เขาพาเรอัลมาดริดคว้าแชมเปี้ยนส์ลีก สาม สมัยติดต่อกัน เป็นคนแรกในยุคใหม่ที่ทำได้ พร้อมกับลาลิก้า ซูเปอร์โคปา ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ยูเอฟ่าซูเปอร์คัพ รวมแล้วมากกว่า สิบ ถ้วย ภายในเวลาไม่ถึง สาม ปีโลกฟุตบอล ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ซีเดนไม่ได้ใช้แท็กติกที่ซับซ้อน เขาใช้หัวใจและความเข้าใจในนักเตะ เขาเป็นโค้ชที่รู้ว่าลูกทีมต้องการอะไร ไม่ใช่แค่ในสนาม แต่ในชีวิตจริง และนั่นคือเหตุผลที่ทุกคนในห้องแต่งตัวเรอัลมาดริดเคารพเขาอย่างสุดหัวใจ ซีเดนไม่ใช่โค้ชที่ตะโกน แต่เขาเป็นผู้นำที่พูดด้วยสายตา และทำให้ทุกคนอยากเล่นเพื่อเขา แม้เขาจะอำลาทีมไปในปี สองพันสิบแปด และกลับมาอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า พร้อมคว้าแชมป์ลีก เพิ่มอีกหนึ่งสมัย ก่อนจะอำลาเรอัลมาดริดอย่างสง่างามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานของเขาในฐานะโค้ชถูกจารึกไว้ว่าหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก จากเด็กชายในมาแซสู่ตำนานที่โลกไม่เคยลืม Zinedine Zidane ได้พิสูจน์แล้วว่า คุณไม่จำเป็นต้องตะโกน เพื่อให้โลกรู้ว่าคุณยิ่งใหญ่ และนี่คือมรดกของ Zizou ศิลปินแห่งเกมลูกหนัง ที่เปลี่ยนความงดงามให้กลายเป็นตำนานค่ะ ตลอดเส้นทางกว่า สามสิบ ปี ในวงการฟุตบอล จากเด็กชายในมาแซ ที่เริ่มต้นจากลานปูนเล็กๆ จนกลายมาเป็นตำนานของทั้งยูเวนตุส เรอัลมาดริด และทีมชาติฝรั่งเศส เรื่องราวของ Zinedine Zidane คือการเดินทางแห่งศรัทธา ความมุ่งมั่น และความงดงามของฟุตบอลค่ะ เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่มีทักษะเหนือมนุษย์ แต่คือศิลปินที่ใช้ลูกบอลแทนพู่กัน วาดภาพแห่งเกมฟุตบอลให้กลายเป็นศิลปะ เขาทำให้ผู้คนเชื่อว่าฟุตบอลไม่ได้มีแค่ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือเรื่องราวของความงดงามในการต่อสู้ ในฐานะนักเตะเขาคือหนึ่งในยอดเพลย์เมคเกอร์ที่โลกเคยมี ในฐานะโค้ชเขาคือผู้นำที่สงบนิ่ง แต่เฉียบขาด และในฐานะมนุษย์เขาคือสัญลักษณ์แห่งความถ่อมตนและแรงบันดาลใจ เขาเคยกล่าวไว้ว่า "The more difficult the victory, the greater the happiness in winning." ยิ่งชัยชนะยากเท่าไหร่ ความสุขที่ได้มาก็ยิ่งยิ่งใหญ่เท่านั้น และวันนี้แม้เขาจะไม่อยู่บนสนามอีกต่อไป แต่ชื่อของ Zinedine Zidane ยังคงก้องอยู่ในใจแฟนบอลทั่วโลก ในทุกครั้งที่เราพูดถึงความงามของฟุตบอล ชื่อของ Zizou จะไม่มีวันหายไป เพราะเขาไม่เพียงสร้างประวัติศาสตร์ แต่เขาได้สร้างความรู้สึกให้คนทั้งโลกจดจำ นี่คือ Zinedine Zidane The Artist The Leader The Legend และถ้าคุณชอบเรื่องราวของตำนานคนนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ต่อให้เพื่อนแฟนบอลของคุณได้ชมด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปพร้อมกัน กับเรื่องราวของราชาแห่งลูกหนังโลก คนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ราชาฟุตบอลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ